बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं
กุสินารามหานครแห่งการเสด็จดับขันธปรินิพพาน
शरणं।
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า แหล่งแห่งสุดท้าย ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงไว้วางพระทัย เดินทางจาริกประกาศพระพุทธศาสนา สี่สิบห้า พรรษา มีพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา วาระสุดท้าย พระองค์ ผู้ทรงเป็นศาสดา ของ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เสด็จพุทธดำเนิน มาสู่กรุงกุสินาราแห่งนี้ ก็เพื่อ การเสด็จดับขันธปรินิพพาน คือ การส่งสรีระร่างกาย คืนสู่ธรรมชาติ
กุสินารา นครกุสินารา ปัจจุบันได้แก่ตำบลกาเซีย ในเขตปกครองของจังหวัดกุสินาคา รัฐอุตตรประเทศ เมื่อก่อนเคยเป็นเมืองหลวงของแคว้นมัลละ มีชื่อเรียกกันหลายชื่อ เช่น กุสาวดี กุสินสี กุสิคราม กุสินคร หลวงจีนถังซัมจั๋งเรียกว่า เกาสินนคโร ปัจจุบันเรียกตามภาษาสันสกฤตว่า กุสินาคา ตามภาษาบาลีว่า กุสินารา นครกุสินารา เป็นสังเวชนียสถานแห่งหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าโปรดเลือกเป็นที่ปรินิพพานด้วยพระองค์เอง ทั้งที่พระอานนท์กราบทูลให้ทรงเลือกเมืองใหญ่เพื่อเป็นที่ปรินิพพาน เช่น จำปา ราชคฤห์ เมืองสาวัตถี เมืองสาเกต เมืองโกสัมพี และเมืองพาราณสีเมืองใดเมืองหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงยืนยันกับพระอานนท์ว่า กุสินาราในอดีตชื่อว่า กุสาวดี มีพระจักรพรรดิราชามหาสุทัศนะเป็นผู้ครองนคร เป็นศูนย์กลางของเมืองใหญ่ถึง แปดหมื่นสี่พัน เมือง มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มาก มีประชากรหนาแน่นสมบูรณ์ด้วยสิ่งของต่างๆนานาชนิด กึกก้องไปด้วยศัพท์สำเนียง ทั้งกลางวันและกลางคืน สิบชนิด มีอาณาเขตยาวถึง สิบสอง โยชน์ กว้าง เจ็ด โยชน์ แต่ตามที่หลวงจีนถังซัมจั๋งไปพบบอกว่า มีอาณาบริเวณสิบลี้โดยรอบ กุสินาราในอดีตเป็นเมืองการค้าที่สำคัญ ตั้งอยู่ระหว่างเมืองสาวัตถีกับเมืองราชคฤห์ และเมืองพาราณสี ตัวเมืองตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำหิรัญยวดี ประวัติศาสตร์เก่าแก่ได้บอกระยะทางระหว่างกุสินารากับเมืองอื่นไว้คือ กุสินาราอยู่ห่างจากเมืองปาวาสามขาวุธ ห่างจากเมืองราชคฤห์ยี่สิบห้าโยชน์ ห่างจากเมืองสาคละหนึ่งร้อยโยชน์ ห่างจากเมืองสาวัตถีเจ็ดร้อยหรือห้าร้อยลี้ พระพุทธองค์เสด็จมากุสินาราหลายครั้ง ชาวกุสินารา มีความจงรักภักดีในพระพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ถึงกับตั้งกฎเกณฑ์ปรับไหมราษฎรผู้ไม่รับเสด็จ และไม่อาราธนาเข้าสู่เมือง ข้อความนี้ปรากฏในพระวินัยครั้งหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าประทับที่ พลิหะละนวัน ป่าใกล้เมืองกุสินารา ทรงแสดงกุสินาราสูตร กินติสูตร มหาสุทัศนสูตร และมหาสุทัศนชาดก ในอรรถกถาสุมังคลวิลาสินี แสดงเหตุผลที่ทรงพิจารณาในการเลือกเมืองปรินิพพานไว้หลายประการคือ หนึ่ง เป็นการเหมาะสมที่จะประกาศมหาสุทัศนสูตร สอง พระสุภัททปัจฉิมสาวกกำลังอยู่ที่กุสินารา สาม โทนพราหมณ์เป็นผู้แก้ปัญหาแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ท่านเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม มาพบนครกุสินาราเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า เรียกชื่อหมู่บ้านว่า กุเซียหรือกาเซีย พบสถานที่สำคัญเป็นกองหินเรียกว่ามาทากัวกาโกด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า จึงมีการขุดค้นใหม่ โดยมีนาย เอ ซี แอล คาไลเป็นผู้ควบคุม แต่ขุดไปแล้วก็หยุดไปรวมเป็นเวลา ห้าสิบเก้า ปี พบโครงสร้างสถูปขนาดใหญ่ สูงรวมถึงยอด สี่สิบห้าจุดเจ็ดสอง เมตร ตั้งอยู่บนฐานยกสูง สองจุดเจ็ดสี่ เมตร พบเครื่องเคลือบวัสดุต่างๆจำนวนมาก ทั้งนี้ด้วยความเอาใจใส่ของดอกเตอร์โวเกล และบัณฑิตฮิรานันทะ พระสถูปปรินิพพาน พระเจ้าอโศกมหาราช เคยเสด็จมายังสถานที่ปรินิพพานณเมืองกุสินาราแห่งนี้ และได้บริจาคพระราชทรัพย์หนึ่งแสนรูปี โปรดดำริให้ก่อสร้างพระสถูปขนาดใหญ่ขึ้น ณที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานภายใต้ต้นสาละทั้งคู่ เมื่อวันเพ็ญวิสาขบูชา โดยได้สร้างคร่อมแท่นปรินิพพานพร้อมด้วยต้นสาละนั่นเอง มีลักษณะทรงบาทคว่ำ สูงราวเจ็ดสิบฟุต บนยอดมีฉัตรสามชั้น เมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาถึงที่นี่ ได้เสด็จขึ้นที่ประทับบนกูตาคาร ศาลาของมัลลกษัตริย์ ซึ่งทรงสร้างไว้เป็นที่พักผ่อนในระหว่างที่เสด็จมาประพาส กูตาคารศาลาหลังนี้ตั้งอยู่ระหว่างไม้สาลาคู่หนึ่ง ซึ่งมีลำต้นกลมงามประดุจต้นตาล มียอดน้อมเข้าหากัน พระพุทธองค์ตรัสขอให้พระอานนท์จัดตั้งที่นอน ผินศีรษะไปทางเหนือระหว่างไม้สาละคู่นั้น เมื่อพระองค์ประทับสีหไสยาสน์ก็ปรากฏสิ่งอัศจรรย์ขึ้น กล่าวคือ ต้นสาละผลิดอกออกผลผิดฤดูกาล หล่นพลูลงมาถวายสักการบูชาพระตถาคต พระบรมศาสดาจึงตรัสแก่พระอานนท์ว่า อานนท์ การบูชาก็เท่านี้แหละ ตถาคตมิได้ยินดีเท่ากับภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ผู้ใดประพฤติตาม ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติธรรมด้วยดี เป็นการบูชาอย่างสูงต่อพระตถาคต ก่อนจะเสด็จปรินิพพาน พระพุทธองค์ตรัสถึงสถานที่เพื่อการระลึกถึง และเจริญในกุศลทั้งหลายให้กุลบุตรผู้ศรัทธาควรเห็น ได้แก่ สังเวชนียสถานสี่ตำบล คือสถานที่ประสูติ ตรัสรู้ แสดงปฐมเทศนา และปรินิพพาน ผู้จาริกไปยังเจดีย์สถานด้วยความเลื่อมใสแล้ว จักเข้าถึงโลกสวรรค์ได้เมื่อคราวทำกาละ ทรงประทานโอวาทรับสั่งกับพระอานนท์ว่า เมื่อเราปรินิพพานไปแล้ว บางทีพวกเธอจะพึงมีความคิดว่า พระบรมศาสดาของเราไม่มีข้อนี้ พวกเธอไม่ควรเห็นอย่างนั้น ธรรมะก็ดี วินัยก็ดี ที่เราได้แสดงแล้ว ได้บัญญัติไว้แล้วแก่พวกเธอ ธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอ เมื่อเราปรินิพพานไปแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสสั่งเป็นปัจฉิมวาจากับภิกษุทั้งหลายว่า บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี้เป็นพระวาจาสุดท้ายของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ประทับใต้ต้นสาละทั้งคู่ที่ผลิดอกออกบานสะพรั่งนอกฤดูกาล ดอกไม้เหล่านั้นโปรยปรายลงเฉพาะพระสรีระเพื่อบูชาพระตถาคต แม้ดอกมณฑารพ ดอกไม้สวรรค์ก็ตกลงมาจากอากาศ แม้จุลแก่นจันทร์อันเป็นทิพย์ก็ตกลงมาจากอากาศ โปรยปรายลงมาเฉพาะสรีระเพื่อบูชาพระตถาคต แม้ขณะนั้นเทวดาในหมื่นโลกธาตุก็มาชุมนุมกันเพื่อเฝ้าพระตถาคตที่ป่าสาลวันเมืองกุสินารา เสียงสวดมนต์ประกอบกับกลิ่นควันธูป และภาพที่ปรากฏข้างหน้าเป็นพระนอนปางปรินิพพานนั้น มีอิทธิพลเหนือจิตใจของพวกเราชาวพุทธผู้ที่ได้มากราบไหว้ราวกับว่า พระประติมากรรมนี้เป็นศพคนตายจริงๆดวงตาหรี่ลงเกือบหลับสนิท สีหน้าแสดงความหมดกังวลทุกอย่าง นี่เองคือพระพุทธองค์ของเรา เมื่อเสด็จดับขันธปรินิพพานณที่นี่ ทำให้เกิดความรู้สึก เหมือนกับได้นมัสการพระบรมศพพระบรมศาสดาจริงๆนับว่าประติมากรรมชิ้นนี้สร้างได้สมสัดส่วนสมจริง ทำให้รู้สึกว่าพระพุทธเจ้าเพิ่งจากพวกเราไปเมื่อสักครู่นี้เอง ผู้เดินทางมาถึงนครกุสินารา จะมีความตั้งใจอยู่อย่างหนึ่ง ที่ประกอบด้วยความศรัทธาแน่วแน่ ที่จะถวายผ้าห่มที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานณสาลวโนทยาน หรือถวายผ้าห่มก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จปรินิพพาน ในพระพุทธประวัติกล่าวตำนานการปรินิพพานของพระพุทธองค์ว่า เมื่อพระพุทธองค์ประทานพระโอวาทเป็นวาระสุดท้ายแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่ได้ตรัสอะไรอีกเลย ทรงทำปรินิพพานบริกรรม ด้วยอนุปุพพวิหารสมาบัติทั้งแปดโดยลำดับ คือ ทรงเข้าปฐมฌาน ออกจากปฐมฌาน ทรงเข้าทุติยฌาน ออกจากทุติยฌาน ทรงเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌาน ทรงเข้าจตุตถฌาน ออกจากจตุตถฌาน เมื่อครบรูปาวจรสมาบัติสี่ตามลำดับแล้ว ทรงเข้าอรูปาวจรสมาบัติสี่สืบต่อไป บริเวณภายในเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ปางปรินิพพานมีขนาดความยาว ยี่สิบสาม ฟุต เก้า นิ้ว กว้าง ห้า ฟุต หก นิ้ว องค์พระยาว สิบ ฟุต สูง สอง ฟุต หนึ่ง นิ้ว มีผู้ศรัทธานำผ้าจีวรสีเหลืองอร่ามมาถวายมิได้ขาด พุทธปฏิมากรรมแกะสลักจากหินจุลศิลาก้อนเดียวจากเมืองจูนาใกล้กับเมืองพาราณสี ที่ฐานเป็นรูปปั้นของปัจฉิมสาวก พระอรหันต์องค์สุดท้ายที่ทันเห็นพระพุทธองค์ ถัดไปเป็นพระอนุรุทธะผู้เข้าสมาบัติติดตามดูพระพุทธองค์จนเข้าสู่ปรินิพพาน ถัดมาเป็นรูปพระอานนท์กำลังโศกเศร้า การได้กราบไหว้พระพุทธบาท นับว่าเป็นกุศลอย่างหนึ่งในบุญญกิริยาของชาวพุทธ เมื่อมาถึงเมืองกุสินารา ผู้จาริกแสวงบุญก็จะน้อมกราบที่ฝ่าพระบาทพระพุทธเจ้าปางปรินิพพาน โดยถือความตามที่ท่านมหากัสสปะ เข้าไปถึงมกุฏพันธนเจดีย์ของพวกเจ้าเมืองมละเมืองกุสินารา ครั้นเข้าไปถึงจิตกาธานของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว กระทำจีวรเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมอัญชลี กระทำประทักษิณาจิตกาธานสามรอบ แล้วเปิดทางพระบาทถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเสียงเกล้า แม้ภิกษุห้าร้อยรูปเหล่านั้นก็กระทำเช่นเดียวกัน พวกเจ้ามัลละแห่งกรุงกุสินารา รับสั่งให้พวกเหล่าบุรุษเตรียมเครื่องใช้ตามที่พระอานนท์บอกทุกอย่างไว้พร้อม แล้วเสด็จไปยังสารวัน